เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องมีมี่นะครับผม อ่าถามว่าทำไมผมหายไปประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับผมก็ ก็แบบมีธุระอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ความจริงอะครับขี้เกียจครับตามนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นรถถัง Tiger ครับผมรถถัง Tiger เยอรมนีครับ Tiger หนึ่ง Tiger สองผมรีวิวไปแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย เข้าตรงไหนวะเข้าตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงไหนวะ เอ้ยไม่ใช่ละ เออตรงนี้ถูกแหละ ฮะ รถถัง Tiger นะครับผมก็เป็นรถถังหนักของเยอรมนีนะครับผม ก็ ปืนขนาดแปดสิบแปดมิลลิเมตรนะครับผมปืนแปดสิบแปดนะ แรงแรงปืนแปดสิบแปดแรงนะครับผม แรงมาก ก็ เอช พี คันนี้อยู่ที่ พันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็เกาะด้านหน้าป้อมปืนนะครับหนึ่งร้อยสิบ ด้านหน้าตัวถัง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบแปดเกือบเกือบสองร้อยเกือบสองร้อยมิล เกาะด้านข้างครับ ป้อมปืนนะครับผมหนาแปดสิบเก้าครับผม ตัวถังหนาแปดสิบเก้านะฮะด้านหลังก็ป้อมปืนก็หนาแปดสิบเก้าครับผมตัวถังก็แปดสิบเก้าเหมือนกันนะครับผมก็เท่าๆกันเลย เกณฑ์ระยะการมองคันนี้ที่สองร้อยสี่สิบการซ่อนตัวการพรางขณะอยู่นิ่งก็ยี่สิบหก กำลังแล่นก็สิบแปดนะครับผมขณะ เมื่อทำการยิงขณะอยู่นิ่งก็แปดโอ้ไม่ใช่หกนะ โอเค เวลาบรรจุก็หกวิ หกจุด ยี่สิบสามวินะครับผม ก็การเจาะเกราะโดยเฉลี่ยครับกระสุน อ่า อ่า เอ พี ธรรมดาครับผมเจาะเกราะ สองร้อยสิบสามนะครับผมก็ เอ พี ซี อาร์ หรือลูกทองนะครับผมเจาะเกราะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าครับผมระเบิดแรงสูงเจาะเกราะสี่สิบแปดนะครับผมเอา ความเสียหายเฉลี่ยต่อหน่วยนะครับผมก็ เจาะเกราะ สองร้อยยี่สิบนะครับผม หน่วยแล้วก็ เจาะเกราะผสมแบบแข็งก็หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผม ระเบิดแรงสูงก็สองร้อยเจ็ดสิบหน่วยครับผม เวลาในการเล็งที่ ห้าจุดเจ็ด วิ มุมกดมุมเงยมุมเงยอยู่ที่สิบ สามมุมกดลบเจ็ด เดินหน้าความเร็วสูงสุดเดินหน้าสี่สิบครับผมถอยหลังสิบสี่ น้ำหนักไม่ใช่อัตราพลังงานต่อน้ำหนักครับผม เอ่อรถถังคันนี้อยู่ที่สิบห้าแรงม้าต่อตันนะครับผม สิบห้าจุดสาม แรงม้าต่อตัน น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าสาม ตันนะครับผม หนักนะเป็นรถถังหนักเลยหนักหนักมากอะ ก็อัตราการหมุนป้อมอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่หก องศาต่อวิอัตราการหมุนตัวถังนะครับผม สี่สิบสามจุด เก้าห้า องศาต่อวินะครับผม พอกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่กำลังเครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าต่อโอเคแรงม้าเนี่ยถูกแล้ว โอเค คันนี้ก็เป็น มันเอาตรงๆคันนี้มันหนามากเลยนะ แต่ ข้อเสียก็คือมันมันเกาะมันตั้งฉากเห็นไหมทุกคนเกาะมันตั้งฉาก ก็มันทำให้ความหนามันลดลงนะครับผมก็มีวิธีแก้คือหันข้างประมาณสามสิบห้าองศาครับผมช่วยเพิ่มความหนาได้นะครับผม ก็เป็นรถถังที่เล่นดีในอีกคันหนึ่งเลยเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเป็นรถถังที่ใช้เล่นได้ดีมาก แล้วก็ part ต่อไปใครอยากดูคันนี้เม้นมาเลยครับผมจัดการให้คันนี้ นะครับผมใครอยากดูก็เป็น รถถังของ ญี่ปุ่นนะเอาขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะเป็นรถถังหนักของญี่ปุ่นใช่ไหมรถถังปกติผมไม่ผมไม่แทบจะไม่เล่นรถถังญี่ปุ่นเลย เพราะเกราะมันบางมากผมเล่นผมเล่นไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับผมเกราะมันบางมาก ก็โอเค ก็ไปชมช่วย ไปชม gameplay เลยครับผมสติ๊กครับ มาละเกมแรกไม่ใช่ top tier ด้วยนะประเด็นถ้าเป็น top tier นี่ ก็เล่นง่ายหน่อย โอเค เอ้ยรถถังหนาเล่นในเมืองดีกว่า มากันสองคันเองเหรอ ผมวิ่งขึ้นบนละ ไม่ได้มากันสองคัน ถ้ามาเยอะกว่านี้ผมจะเล่นอยู่ไอ้เนี่ย ว้ายจามนิดหน่อย ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับดูแลสุขภาพกันด้วยผมนี่เริ่มรู้สึกว่าเริ่มจะเป็นหวัดแล้ว โดนยึดธงอ่ะ ไม่ยึดไม่ยึดแต่ว่าวิ่งผ่านเฉยๆรถถังหนักมาช่วยแล้ว ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าเสียงอาจจะเปลี่ยนนะพอดีแบบ ดูเหมือนว่าทรงจะไม่ค่อยสบายนิดหน่อยทรงแบบจะไม่ค่อยสบาย โอ้โห พลาดนิดเดียว เฉียวครับเฉียวเฉียว ไปครับเป็น Tiger เราเป็นเสือเสือเยอรมันเราต้องกล้าเล่นครับ เฮ้ย เพื่อนโดนว่ะ ไปช่วยเพื่อนก็จะกระไรกระไรอยู่ ตอนนั้น โอ้โหโหไม่เข้ามันก็ยิงผมไม่เข้าเหมือนกัน โอเค ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้วะ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะบอกตรงๆเลยรักกัน ผมเลยไม่ค่อยมีรถถังคันใหม่ๆมาให้รีวิวมีแต่รถถังที่เล่นผ่านมาแล้วก็เลยแบบ ไม่มีคลิปลงด้วยก็เลยแบบไอ้ จัดเลยแล้วกัน โหยิงแบบไม่ได้เล็งเลยเมื่อกี้ไม่ได้เข้าสู่เล็ง อะไร อะไร Tiger อะไร Tiger นายจะเอาเหรอเพื่อน อะไร โอ้โห ป้อมบินจะเท่โคตรแรง บอกตรง โอ้ กระตุก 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 โอ้โห ไปครับ เหลือสามคันนะครับผม สองคันอยู่นี่ ผมโดนยิงแท็กแท็กเสียหายอยู่แล้วก็โอเคอยู่ใช้ได้ เห็นต้นไม้ล้มอยู่ตรงนี้ ผมเห็นต้นไม้ล้มในวิในอันนี้อยู่ อ่าอยู่นั่น ไม่โดนว่ะ ยิงลูกบรายไปไม่โดน ไม่เอาอ่ะ อันนี้ดีกว่า โอ้โห จังไรยิ่งไป จังหวะที่มันควรจะโดนกลับไม่โดนนะ โอ้โห สามสามแล้วปะ มีสิทธิ์แพ้ปะ เฮ้ย ไปเลยญี่ปุ่น เราฝ่ายอักษาครับ อ้าฮ่าฮ่าฮ่า โถมเลยเนี่ย ไว้เนี่ย โถมเลย เรียบร้อยเลยครับ ด้านล่างครับ นี่ไง มาดี ยานพิฆาตรถถังเหรอ ยานพิฆาตเหรอ ยานพิฆาตแล้วไงอ่ะ เรียบร้อยครับ ก็จบไปแล้วแบบเกมแรกนะ ผ่านฉลุยฉลุย ว้า ทำ damage ไปพันกว่า ทำลายหนึ่งคัน ได้อยู่ เล่นมันอยู่คันนี้ ผมไปเล่นในเมืองดีกว่ารอบนี้ ไม่รู้ว่าจะสู้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเป็น ไอ เอส ไม่รู้ว่าสู้ได้ไหม แต่ ไอ เอส มันข้อเสียมันโหลดนานอ่ะ มันยิงแรงมันโหลดนาน แต่ Tiger มันโหลดเร็วกว่า เดี๋ยวรอเพื่อนมาหนุนกัน อืมด้านหลังเข้า โดน เว้ยหลังก็มาว่ะ โอ้ยไม่โดนหรอกเฮ้ยช้าไปนายอ่ะ นายต้องเร็วกว่านี้ว่ะโทษที อ๋อมันดันมาละ ไม่โดน เอ้ยไม่โดนอีกแล้วแย่ละ เรียบร้อยครับไม่แย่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  เฮ้ยบล็อกได้ฮัลโหล เหี้ยเป็นหลบหลังนั่น อะไร เรียบร้อยครับโดน อุ้ยไม่ได้คิวเลยสักตัวไปสักคัน ไปช่างมันเถอะ เจ็บ แพนเทอร์ถอยแล้ว เอ้ยขวางทาง อ้อมไปดัก ไปเก็บ เอฟ วี ดีกว่า อะไร หืม เจ็บนะ บอกแล้วครับว่า Tiger เป็นคันที่เล่นสนุกอีกหนึ่งคันเลย มันไม่ติดเรื่องความช้า ที่มันช้ามาก เย็ดเคเอาเพื่อนเป็นโล่ มีที่ไหน โอ้ โอเคครับก็ จบการรีวิวที่นี้ครับสวัสดีครับ ไอเดี๋ยวเหรอเดี๋ยวดูก็ที่ไปพันห้านะไม่ได้คิวเลยสักคิว บ้าบอ โอเคครับจบการรีวิวนั่นนี่ครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ